ก็ตอนเช้าอาหารเช้าของลูก หมู อร่อยไหมคะ แม่ อิจฉาขึ้นมาบนหัว
อร่อยไหมคะ
หมูคะ
เชิญไหมคะ
นี่ก็อาหารเช้านะคะเออไข่ดาว อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมหมู อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ ไม่ว่าชวนชวนเขากินข้าว
เอาใบบัวสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ หม่ำนี้นะอ่ะหม่ำไหนบอกดิ
ไข่ดาวค่ะ
หม่ำนี้อ่ะหม่ำนี้หม่ำดาว
มัมโชว์แล้วลูก
หม่ำโชว์ด้วยหม่ำโชว์ด้วยอ่ะอ้ำ กินอะไรบอกดิหนูกินอะไรอยู่คะ ไหนนะกินแม่เขาไม่เห็นอ่ะไข่ดาว กินแต่ไข่แดงด้วยไข่ขาวหนูไม่กิน ดาวจ้าอ่ะ น้องภู น้องภูคะ อร่อยไหมครับอร่อยไหม แม่ไม่น่าใส่เลยนะ แม่ อร่อยไหมครับ ตอนนี้ไม่สนใจสนใจคาดผมแม่อย่างเดียวเหรอ อยากได้เหรอ กินข้าวก่อนมามัมก่อนฮัทดอก นี่มัมมัม ยายถามที่อร่อยไหม นี่ของหนูอันนี้ พี่บัวป้อนไข่แดงน้องหน่อย พี่บัวป้อนไข่แดงน้องหน่อยตักฝั่งนู้นใช้ช้อนหน่อยช้อนหน่อยช้อนนี่เขาเรียกว่าช้อน อ่าอ่าอ่ามามามีป้อนน้องก่อน อ่า กินแต่ไข่แดงกันทั้งนั้นเลยนะอ่ะอ่ะอ่ะ อ้ำอ้ำ ใบบัวสวัสดีบอกเดี๋ยวมาอัพให้ดูใหม่นะ พูดดิ กินข้าวหรือยังถามดิกินข้าวหรือยัง
กินข้าวกับหนูไหมคะ
จ้า บายบายก่อนบายบายสวัสดีค่ะก่อน ก็เดี๋ยวมาอัพให้ดูใหม่นะคะเออดูลูกกินข้าวก่อนบ๊ายบาย